สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูวังในรายวิชาพละศึกษานะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนท่าออกกํลาลังกายนะครับก่อนที่เราจะออกกํลาลังกายก็เราจะต้องวอร์มอัพก่อนนะครับมาดูท่าแรกนะครับการวอร์มนะครับท่าแรกครับทําท่าละสิบวินะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก้า10อะมาดูท่าวอมท่าที่2นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9้า10อมาดูท่าสุดท้ายนะครับท่าวอมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, เก้าสิบหาในเมื่อเราวอร์มเสร็จแล้วนะครับวันนี้ครูก็จะสอนท่าออบัลลังกานครับมีอยู่ประมาณ5ท่านะครับามาดูท่าที่1เลยครับท่าที่1คือการวิ่งอยู่กับที่แต่ทับไปข้างหน้านะครับเรามาดูกันนะครับวิ่งอยู่กับที่ทับไปข้างหน้านะครับท,ทําท่าละประมาณ10วินะครับดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดปดเก้าสิบมาดูท่าที่สองครับท่าที่สองคือวิ่งอยู่กับที่เหมือนกันแต่เท้าต้องไปข้าหงหลังครับเท้าอยู่ข้างหลังครับมาดูดกันครับเดินสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาดูท่าที่สามนะครับท่าที่สามก็คือซิทคัพนะครับ มาดูกันแลครหนึ่งสองสามส่ห้าหกเจ็ดแปดก้ามาดูท่าที่สนะครับท่าที่สคือลูกนั่งนะครับเดิ่ส สี่ห้าหกเจ็ดแปดกสิบาดูท่าสุดท้ายน,นะครับท่าที่ห้าก็คือวิดพื้นนะครับ1นึ่งสองสา 9ก้าสิบอ่าสำหรับวันนี้ก็ครูจะสอนเพียงเท่านี้นะครับซึ่งวันนี้ครูก็ได้สอนท่าออกกำลังกายอยู่ประมาณ5้าท่านะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ครูจะฝากให้นักเรียนทากานบ้านนะครับซึ่งง่ายๆให้นักเรียนดูคลิปที่ครูสอนมีท่าออกกำลังกายอยู่ประมาณ5้าท่าให้นักเรียนเลือกท่ามาหนึ่งท่า แล้วก็ให้ถ่ายวิดีโอส่งในไลน์พร้อมระบุชื่อกับเลขที่ให้ชัดเจนนะครับอ่าฟัมครับ